ไม่ต้องตามผมมาก็ได้
<laughs> นอกจากอยู่เคียงข้างท่าน ผมก็ไม่มีที่ไหนให้ไปแล้วล่ะครับ
งั้นเหรอ
ฝันหรอกเหรอเนี่ย
ตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอคะ
เยอะท่านไอริน คุณเบล ทำไมถึงอยู่นอกเขตอาคมล่ะ
ก็น่าจะรู้เหตุผลอยู่แล้วนี่นะ
คุณน่ะ กำลังทำเรื่องไม่ดีลับหลังท่านโคลดอยู่ใช่ไหมล่ะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
共感されなくてもいいじゃない。人目をうがつさが逆境もいつかはいいじゃんいいじゃん勝手になんだって懸命に生きよ命一つ限り一瞬一瞬かけがえない乾杯。
เรื่องที่ท่านเพิกเฉยเกี่ยวกับการยักยอกเงิน ดิฉันคิดว่ามันน่าสงสัยมาตลอด พอได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว
ท่านก็เลยรู้ว่าผมลักลอบค้าปีศาจอย่างผิดกฎหมายอย่างนั้นสินะครับ อ๋อ นี่มัน สัญญาซื้อขายที่ดินผืนนั้นนี่ ท่านไปเอามาได้ยังไง
พอดีใช้เส้นสายของท่านพ่อเอามานะคะ ก็ตอนนี้เราไม่เหลือเวลาแล้วนี่คะ
เวลาเหรอ
ท่านคงจะได้ยินเรื่องของท่านลิเลียมาบ้างไม่มากก็น้อยแล้วสินะคะ พลังของดาบศักดิ์สิทธิ์ได้ส่งผลกระทบต่อท่านโคลดในร่างมนุษย์ตอนนี้ด้วยนะคะ ถ้าถูกทำให้กลายเป็นปีศาจเมื่อไหร่ได้โดนปราบอย่างง่ายดายแน่นอน ตามตำนานที่เล่าขานกันมา จอมมารที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ จะจุติกลายเป็นมังกร และกลายเป็นราชาปีศาจ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วท่านคิดว่าฝั่งมนุษย์จะทำอะไรบ้างล่ะ อย่างเช่นว่า พวกเขาพบว่าสหายที่ไว้ใจทรยศจึงทำให้จอมมารลงมือฆ่าด้วยตัวเอง คีธ แอกริด ผู้ติดตามท่านโคลดมาตั้งแต่สมัยเยาว์วัย
ท่านโคลดน่ะ เป็นผู้ที่ได้ช่วยชีวิตผมเอาไว้ครับ ตอนที่ผมอายุ5 ขวบ ตอนนั้นผมได้เล่นพี่เรน เลยจมลงไปในบ่อน้ำที่สวน ผมมันก็แค่บริวารคนหนึ่งเป็นคนที่ท่านจะทอดทิ้งไปเลยก็ได้ แต่ท่านกลับใช้เวทมนต์ต่อหน้าเหล่าคนรับใช้ เพื่อช่วยชีวิตผมเอาไว้ครับ ด้วยเหตุนั้นจึงทำให้ทุกคนรู้ว่าเป็นจอมมาร และไม่กี่ปีต่อมาท่านก็ถูกขับไล่จากปราสาท แต่ผมเองก็ไม่อยากจะให้ท่านผู้นั้นสิ้นหวังต่อมนุษย์หรอกนะครับ เลยหวังว่า วันที่ท่านค้นพบความสุขในแบบที่สมกับเป็นมนุษย์จะต้องมาถึงแน่ ถึงผมจะเชื่อแบบนั้นก็ตาม แต่มนุษย์นั้น ช่างสกปรกโสโครกเหลือเกิน นี่มันหมายความว่ายังไงครับ จะให้เราย้ายออกจากที่ดินที่ซื้อไว้น่ะเหรอ
ลายเซ็นนี้ไม่ใช่ของฉันสักหน่อย การปลอมแปลงเอกสารถือเป็นอาชญากรรมโทษหนักเลยนะไอ้หนู เอาเถอะ ถ้าแกขายปีศาจที่ทำเงินให้ได้ ฉันก็จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วกันนะ
แม้กระทั่ง ตัวผมเองที่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเป็นมนุษย์ก็ยังคิดเลยครับ ว่าท่านโคลดน่ะ จะมีความสุขกับการเป็นปีศาจมากกว่าหรือเปล่า
ท่านคิด จุดอ่อนของท่านคือการไม่มีพรรคพวกที่เป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น <laughs> ให้ดิฉันเป็นพรรคพวกของท่านเถอะค่ะ เนื้อเรื่องปัจจุบันคือหนึ่งในรูทแยกที่กำลังจะเกิดขึ้นในเกม ท่านลิเลียกับท่านเซดิกที่สืบเกี่ยวกับคดีลักลอบค้าปีศาจนั้น ได้รู้ว่าท่านคิดเป็นคนร้าย จึงได้รายงานให้ท่านโคทราบเรื่อง หลังจากนั้นก็มายังสถานที่ลักลอบซื้อขายและได้เผชิญหน้ากับท่านโคลดที่ฆ่าท่านคิดไปแล้ว ลิเลียเลยใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ปราบท่านโคลดที่สิ้นหวังจนกลายเป็นมังกร เข้าสู่ฉากจบบริบูรณ์ พอพบว่าสหายคนสนิททรยศก็เลยเชือดเข้าไปเฉยๆเนี่ยนะ นี่มันเนื้อเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย รับไม่ได้จากใจจริงเลยละค่ะ
ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เออเออ
ถ้าท่านจะทำจริงๆเราก็ต้องคิดแผนใหม่ให้ดีนะ
หากแก้ปัญหาได้สมาคมพ่อค้าโอเบรอนก็จะได้ผลประโยชน์ด้วย อีกอย่างเรายังมีไพ่ตายอยู่
ไพ่ตายเหรอ
มาแล้วครับคีดผู้รับบทไพ่ตายครับตั้งแต่วันนี้ไปผมก็จะเป็นผองเพื่อนคนรับใช้ครับ
คนรับใช้
จอมมารของเรานี่แล้วก็ยอมให้ยืมตัวผมง่ายดายซะจริงเลยนะครับเนี่ย ทั้งที่ตัวเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเก็บชาไว้ที่ไหน
ตรงนี้อยู่ในเขตอาคมไม่ใช่เหรอเดี๋ยวท่านจอมมารก็ได้ยินเอาหรอก
ทุกคนมารีบวางแผนกันเลยดีกว่าเนาะ แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลใหม่ๆกันด้วยนะ
ข้าศึกบุกข้าศึกบุกเจ้าพวกนั้นมาอีกแล้วไง
เจ้าพวกนั้นเหรออย่าบอกนะว่า
ข้าบอกให้กลับไปไง
ถึงจะขู่พวกเราไปน่ะก็เปล่าประโยชน์นะครับท่านพี่ เพราะลิเลียน่ะเป็นสาวน้อยดาบศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะครับ
ท่านโคคะ คุณคีเขาขายปีศาจเพื่อแลกกับเงินค่ะ
ที่จริงแล้วน่ะพวกเราเองก็เมินเฉยแล้วก็เดินหน้าสืบสวนมาได้แล้วล่ะ แต่ว่าลิเลียน่ะ
เป็นห่วงไม่เข้าเรื่องเลยนะคะ
ฮะ
ฮะ ตายจริง สวัสดีค่ะ ท่านไอรีน ท่านยังสง่างามเช่นเดิมเลยนะคะ
ตายแล้วท่านลิเลีย ท่านที่ฉันพร่ำบอกไปตั้งหลายหน ว่าควรให้ผู้ที่มียศสูงกว่าเอ่ยทักทายก่อนเว้นแต่จะสนิทชิดเชื้อกัน แต่ดูเหมือนว่าท่านลืมไปสนิทเลยนะคะเนี่ย
เออ <laughs>
แล้วพวกท่านกำลังคุยเรื่องซื้อขายปีศาจกันอยู่อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะ การซื้อขายปีศาจน่ะถือเป็นการละเมิดสนธิสัญญาเต็มๆเลยนะ
แต่มันก็ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรเลย
ฮะ
โกหกหน้า
การซื้อขายปีศาจเป็นเรื่องในส่วนของจริยธรรมค่ะ
แต่ว่า ท่านไม่คิดว่าพวกปีศาจน่ะน่าสงสารบ้างเหรอคะ
ท่านน่ะรบกวนกลับไปก่อนดีกว่านะ ไปฝึกเตรียมความพร้อมเป็นราชินีให้มันดีกว่านี้หน่อยดีกว่านะ
ท่านไอรีน ใจร้ายที่สุด
ฮะ ลิเลีย ลิเลีย
ท่านโคลดครับ ผมมีเรื่องจะต้องเรียนให้ท่านทราบครับ พูดมาสิ เพียงแต่ว่า ผมอยากขอให้ท่านรอไปก่อนจนกว่างานที่ท่านไอรีนสั่งผมมาจะเสร็จลุล่วงครับ ผมปล่อยให้มันผิดพลาดต่อไปแบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะครับ เพราะว่าผมน่ะ เป็นมือขวาของท่านยังไงล่ะครับ เข้าใจแล้วล่ะ หวังว่าเจ้าจะเตรียมใจเมื่อถึงเวลานั้นนะ
หมอนั่นน่ะ ขายพวกพ้องไปอย่างนั้นสินะ
ได้ยินว่าพวกปีศาจที่ถูกนำไปขายไปด้วยความสมัครใจเพื่อจอมมารนะ เหมือนท่านคิดเองก็พยายามกดดันอีกฝ่ายเต็มที่หลังจากตกลงซื้อขายกันแล้วด้วย
นี่เรื่องนั้นน่ะข้าเข้าใจอยู่หรอก แต่ถึงข้าจะเข้าใจก็เถอะ ฮะ นี่ทำอะไรของเจ้ากันน่ะ
จริงๆแล้วท่านนะ ก็ทนไม่ได้ที่เห็นความอ่อนแอของตัวเองสินะคะ ที่ปล่อยให้ท่านคิดแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวนะ
หีหนวกหูนะ แล้วเจ้าจะรูปหัวไปถึงเมื่อไหร่
จนกว่าท่านจะร่าเริงยังไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะก็พอได้แล้ว
เป็นไปตามอีเวนต์ในเกมเลยนะเนี่ย ส่วนพวกทาลิเลียก็ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ตรงนั้น ไม่อยู่เหรอ
โอ้โห ดูท่าจะเป็นพวกที่ขายได้เงินดีเลยนะเนี่ย
จะว่าไปนะครับท่านเขาเพนเน่
อืม
ท่านขายที่ดินที่ทำสัญญากับผมเอาไว้ ให้กับคนอื่นแล้วสินะครับ
พูดเรื่องอะไรของนาย
เล่นเอาผมตกใจเลยนะครับ ตอนที่ผมได้เห็นสัญญาแลกเปลี่ยนกับท่านดยุคโดทริชน่ะ เอาละ ผมจะขอรับสมุดบัญชีนั้นไว้แล้วเรามาลาจากกันดีกว่านะครับ
โอ้จ้าเหลือเกิน
โอ้แสบตาจังเลย
เฮ้ยสวยแล้วสมุดบัญชีของฉันเอาคืนมานะ
โอ้หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ
อาจา
้
รย์
โอ้ย โอ้
ว้าว เก่งมากเลย
ทำตามที่ฝึกเอาไว้เร็ว
ปปีศาจมัน
เฮ้ยโถ่
ยังไงสมุดบัญชีก็สำคัญที่สุดถ้ามาถูกเผยแพร่ออกไปแล้วก็เราจบเหได้ข้ามาแล้วชิงคืนมาซะ
เฮ้ย
คุณไอแซค ฝากด้วยนะครับ
ปีศาจนะห้ามทำร้ายมนุษย์โดยเด็ดขาด เป็นกฎพื้นฐานที่ระบุไว้อย่างชัดเจนในสนธิสัญญา แต่ถ้าเราแค่ขุดหลุมเล็กๆหรือเผลอทำยาหกเฉยๆล่ะก็คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยโอ้โ
นี่เนี่ย ไว้
อ้อะไรเนี่ย
หายใจไม่ออก
โอ้มันมองไม่เห็นเลย
ไอแซคเว้ยที่มันเกือบจะละเมิดสนธิสัญญาสงบศึกแล้วนะ
เนี่ยชิว
ถ้างั้นผมเอาพวกเขาไปส่งให้กองทัพอัศวินนะครับ
เพียงเท่านี้ฉันก็ป้องกันไม่ให้ท่านโคลดกลายเป็นจอมมารได้แล้วสินะ แต่ว่าทำไมพวกท่านลิเลีย ถึงไม่ปรากฏตัวที่นั่นกันนะ
ท่านไอริน
ท่านคิด
เงียบๆกันหน่อยสิหีพวกเจ้านี่มัน
ฉันมีพลังแห่งดาบศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ฮะ หีไอ้ของพันนั้นน่ะ
อย่านะ
เยอะ อะไรอะ หีเยอะ
ทำไงดี ฉันตั้งใจว่าจะสกัดเขาไว้เฉยๆเองนะคะ
เบลเซบัส
จงยินดีซะเถอะไอรีน ฉันให้เธอมาเป็นเมียคนที่สองของฉันเอง
ฮะ
รอเดี๋ยวก่อนสิครับ
หยุดนะปล่อยนางซะ
ท่านไอรีนน่ะ
เป็นสตรีคนสำคัญของท่านจอมมารนะ
ทำไมกัน เกิดอะไรขึ้น ท่านไอรีนน่ะ ถูกท่านเซดริกจับตัวไปแล้วครับ ท่านโคลด ตัวผมน่ะเคยทรยศท่านนะครับ ส่วนคนที่ชี้ทางชดใช้บาปนั่นให้กับผมก็คือท่านไอรีนนะครับ แต่ถึงอย่างนั้น ผมกลับปกป้องเธอเอาไว้ไม่ได้ ฝากเบลด้วยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ข้ารู้ว่าชาอยู่ที่ไหน แต่แค่ไม่รู้วิธีชงเท่านั้นเอง
กำลังเล่นอะไรอยู่งั้นเหรอคะ
นี่เป็นเพียงวิธีเดียวที่ทำให้ราชา ยอมรับในตัวของฉันน่ะ
ฮะ อย่าบอกนะว่า
ฉันไม่อยากให้ลิเลียได้ยินเสียงนี้เนี่ย ถ้ายอมมอบกายแต่โดยดีฉันได้เธอเป็นเมียคนที่สองเอง แล้วถ้าเกิดท่านพี่รู้แล้วก็เขาจะทำหน้าแบบไหนกันนะ
การที่คนอย่างดิฉัน ในหัวใจคำนึงถึงชายแต่เพียงผู้เดียว แบบนั้นมันราวกับว่า กำลังตกหลุมรักอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เจอเบล
หา
ท่านจอมมันกลับเจอแล้วครับ
มาแล้วอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ท่านโคลด มาช่วยฉันสินะ
ท่านพี่
นี่เจ้า กล้าดียังไง
อีเวนต์การตื่นของจอมมาร หรือว่าดิฉันเป็นคนจุดชนวนมันอย่างนั้นเหรอ
ท่านเซดริกคะ
ฮะลิเลียดาบศักดิ์สิทธิ์ละ เขากลายเป็นปีศาจอย่างที่คิดเอาไว้เลย เพียงเท่านี้นะท่านพี่ก็จบสิ้นแล้วล่ะ
หากโค่นจอมมารที่เปลี่ยนร่างเป็นมังกรลงได้ท่านลิเลียก็จะถูกยอมรับในฐานะราชินี เล็งโอกาสนี้เอาไว้นี่เอง
เจ้าทำอะไรกับไอลีนน่ะ นางเป็นของข้า
นี่แน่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  นี่เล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 ่
ท่านโคลดใจเย็นก่อนนะคะ
อย่ามองนะ อย่ามองข้าเลย ข้าน่ะ ข้าน่ะ ข้า นะ
ท่านคลอสคะ
น่าสงสารจัง ยังไงก็ต้องลงเอยแบบนี้จริงๆสินะ ฉันจะเป็นคนหยุดความเศร้าโศกของท่านเองค่ะ ท่านคิดอะไรกันอยู่คะเนี่ย ถึงดาบศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีผลกับมนุษย์ก็เถอะนะ
ไม่มีผลอะไรกันล่ะ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มันโคตรเจ็บเลยต่างหากล่ะ โทษทีนะ ฉันเองก็มีสายเลือดของสาวน้อยดาบศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ดิฉันไม่ยอมให้ฆ่าท่านโค้ดหรอกนะคะ ดิฉันจะรับดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้เอาไว้เอง
โกหกนะเรื่องแบบนี้มัน
โชคไม่ดีหน่อยนะ นางเอกของเรื่องไม่ใช่เธอหรอก แต่เป็นฉันต่างหากล่ะ ท่านคลอด ท่านเท่สุดๆไปเลยค่ะ ต่อให้ต้องเลี้ยงดูท่านที่เป็นแบบนั้นดิฉันก็ไม่เกี่ยงหรอกนะคะ แต่การอยู่กินดุจสามีภรรยาคงจะ ลำบากน่าดูเลยใช่ไหมล่ะ ท่านทำให้ดิฉันร้องไห้สำเร็จแล้วล่ะค่ะ ต้องรับผิดชอบดิฉันด้วยนะคะ เอาล่ะ หากท่านรักดิฉันจริง ได้โปรดกับร่างเดิมด้วยนะคะ ฉากจบที่ไม่มีในเกม ปีศาจและมนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ดิฉัน จะทำมันให้เป็นจริงอย่างแน่นอน
คุณหมอบอกว่าไอรีนแค่ทำงานหนักเกินไปเท่านั้น
งั้นเหรอ
ดูเหมือนว่าไอรีนน่ะจะไม่ได้คลั่งรักเจ้าชายเซดริกแล้วด้วยนะครับ เงื่อนไขสิทธิในการสืบทอดพระราชบัลลังก์ของท่านโคลดก็คงจะ
ข้าไม่ได้สนบัลลังก์หรอก
ลูกสาวของกระผมน่ะเคยเรียนรู้การเป็นราชนีเท่าที่นางจะทำได้ แถมเจ้าตัวเองน่ะก็ยังเพียรพยายามเป็นอย่างมากด้วย กระผมอาจจะเป็นพ่อที่โง่เง่าก็เถอะแต่นางเป็นลูกสาวที่แสนน่ารักจริงๆ เกรงว่าคงจะมีแต่ผู้ที่เป็นราชาเท่านั้นที่นางเหมาะจะแต่งงานด้วยนะครับ
งั้นเหรอ ถ้างั้นข้าจะเป็นราชา
อ๋อ ดูเหมือนจะมาแล้วล่ะครับ
โคลชองเอลแม ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าชายรัชทายาท ไอรีน รอเรนโดทริชท่านถูกสั่งให้มั่นหมายกับรัชทายาทโคลดในฐานะผู้มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งพระชายาของรัชทายาท
ดิฉันขอน้อมรับไว้ค่ะ ตายจริง เจ้าชายอันดับที่สองเฟรดริก ท่านอุตส่าห์มาร่วมแสดงความยินดีกับท่านโคลดด้วยสินะคะ
หยี ไอรีน
อ๋อ เวทมนต์งั้นเหรอ ทุกคนกำลังดูพวกเราอยู่นะคะ
ก็ท่าทีของเจ้ามันน่าสนุกดีนี่นะ ถ้าไม่ชอบจะลองหนีดูก็ได้นะ
เอ๊ะ หนีเหรอคะ พูดอะไรแปลกๆอยู่นะคะ
อ๋อ
ท่านน่ะถูกดิฉันจับไว้แล้วไม่ใช่เหรอคะ ไม่ให้หนีไปไหนหรอกนะคะ ชีวิตนั้นช่างแสนสนุกสนาน ไม่ว่าหลังจากนี้จะเป็นเช่นไรต่อไป ดิฉันก็จะเหยียบย่ำมันและก้าวต่อไปข้างหน้าให้ดูค่ะ ใช่แล้ว เกมของไอรีนลอเรนโดทิสนะ ยังไม่จบง่ายๆแค่นี้หรอกนะคะ